สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสนำคณะสื่อมวลชนสัญจรลงพื้นที่ศึกษาดูงานภายใต้แผน สิบสาม ด้านการขับเคลื่อนสุขภาวะชุมชนและเยี่ยมชมการทำงานของภาคีเครือข่ายสุขภาวะภาคอีสานผนึกกำลังจังหวัดนครพนมภายใต้โครงการสานสุขไทยอีสานขับเคลื่อนกลไกสุขภาวะเชิงพื้นที่ยกระดับการมีส่วนร่วมพัฒนาองค์ความรู้เชื่อมภาคีทุกมิติสนับสนุนการรับมือสังคมสูงวัยปัญหาเด็กเยาวชนสังคมสุขภาวะอย่างยั่งยืนโดยนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชระไพบูลย์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสกล่าวว่า
การที่พยายามให้ภาคีเครือข่ายที่เป็นทั้งภาควิชาการภาคประชาสังคมและภาคประชาชนได้จับมือกันในการขับเคลื่อนปัญหาสังคมช่วยภาครัฐในการที่จะจัดการกับปัญหาสุขภาพต่างๆการร่วมมือกันตรงนี้มีจุดที่สำคัญครับเพราะว่าบางครั้งในภาคประชาสังคมหรือภาควิชาการจะรู้ปัญหาภาครัฐเองเนี่ยบางทีเนี่ยในระบบเนี่ยนะครับก็อาจจะมีกระบวนการขับเคลื่อนอยู่แต่ว่าถ้าเกิดสามารถมีภาคประชาสังคมและภาคประชาชนมาร่วมมือร่วมใจกันได้ทีนี้การที่จะมีภาคีสัมพันธ์ที่ในหน่วยต่างๆเหมือนเป็นการสร้างขุนพลในพื้นที่ที่จะจับมือกันหลอมรวมกันเรียนรู้ร่วมกันและสามารถเข้าไปจัดการปัญหาได้เร็วได้ตรงจุดโดยเฉพาะเรื่องของเด็กเยาวชนครับบางทีเนี่ยผู้ใหญ่พยายามจะเข้าไปจัดการปัญหาเด็กเยาวชนแต่แน่นอนครับว่าไม่ว่าเราจะใช้กฎหมายใช้ระเบียบใช้กระบวนการเด็กวัยรุ่นเนี่ยจะพยายามหนีหลบแต่ถ้าเกิดว่าอาศัยเพื่อนชวนเพื่อนพวกเขาเองเข้าใจซึ่งกันและกันส่วนตรงนี้นะครับเราสามารถใช้พลังเยาวชนที่เป็นเด็กที่อาจจะมีความใส่ใจหรือสนใจในการขับเคลื่อนสุขภาวะมาเป็นเครือข่ายร่วมกันอันนี้ก็เป็นวิธีการใหม่ๆในการที่ชวนเด็กเจนต่างๆโดยเฉพาะเจนซีเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการปัญหาสุขภาพจริงๆแล้วเราก็จับมือกันอยู่แล้วนะครับในการทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยแล้วก็ภาคีเครือข่ายของภาคประชาชนแต่ถ้าสสสสามารถดึงภาคีเครือข่ายต่างๆเข้ามารวมพลังกันโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเองสามารถไปเชื่อมโยงกับภาครัฐที่อยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการที่จะมาช่วยมองเห็นปัญหาแล้วเข้าไปแก้ปัญหาให้ตรงจุดมากขึ้นครับ
จังหวัดนครพนมมีการทำงานขับเคลื่อนผ่านโครงการเชื่อมประสานภาคีเครือข่ายสุขภาวะภาคอีสานสานสุขไทยอีสานมุ่งพัฒนาระบบกลไกสนับสนุนเพื่อสร้างพื้นที่ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตลอดจนสนับสนุนการยกระดับงานสร้างเสริมสุขภาพของภาคีสุขภาวะมีกลไกเชื่อมประสานระหว่างภาคีเครือข่ายภาคอีสานที่เกิดจากกระบวนการการมีส่วนร่วมโดยมีบทบาทสำคัญในการประสานและส่งเสริมให้เกิดการทำงานร่วมกันของภาคีและเครือข่ายในภูมิภาคกระตุ้นให้เกิดการยกระดับการทำงานแบบมีเป้าหมายร่วมรวมถึงสนับสนุนกิจกรรมและพัฒนาเครื่องมือต่างๆเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งผ่านประเด็นสุขภาวะที่สำคัญด้านดอกเตอร์ประกาศิตกายสิทธิ์ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนอาวุโสและรักษาการผู้อำนวยการสำนักพัฒนาภาคีสัมพันธ์และวิเทศสัมพันธ์กล่าวว่า
ข้อดีนะครับหรือว่าการที่เราจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับถึงความร่วมมือของสสสกับทางมหาวิทยาลัยนครพนมเนี่ยจุดแข็งอันนึงที่ชัดเจนก็คือว่าเวลาที่เราจะแก้ปัญหาในพื้นที่อย่างยั่งยืนหรือต่อเนื่องจำเป็นต้องใช้แกนนำหรือว่าตัวภาคีเครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่จริงของมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับมีจุดแข็งก็คือว่าตัวมหาวิทยาลัยเองอันแรกเลยคือมีพันธกิจอยู่แล้วพันธกิจที่จะบริการวิชาการพันธกิจที่จะต้องพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าความร่วมมือก็จะก่อให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น win-win คือทั้งพันธกิจของสสสในการที่จะให้ช่วย support ภาคีในพื้นที่แล้วก็พันธกิจของมหาวิทยาลัยที่ต้องทำงานเพื่อชุมชนอยู่แล้วอันนี้คือข้อดีหลักๆเลยเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเลยเรื่องงานวิชาการนะครับเพราะว่างานวิชาการของมหาลัยเข้มแข็งอยู่แล้วเวลาที่เราจะทำงานในพื้นที่เนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่ข้อมูลในเรื่องของการกำกับติดตามประเมินผลการเอาผลงานมาวิเคราะห์เพื่อยกระดับการทำงานหรือว่าขยายผลสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องอาศัยนักวิชาการนักวิชาการของมหาวิทยาลัยในพื้นที่จะช่วยให้เกิดการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ตรงกับปัญหาในพื้นที่จริงๆ
สิ่งที่เราเชื่อมประสานก็คือเราเริ่มจากการค้นหาคนรับผิดชอบโครงการในประเด็นทั้งหกประเด็นประเด็นสำคัญของการสร้างเสริมสุขภาพของคนภาคอีสานเครื่องมือที่นำมาเชื่อมอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของด้านสื่อการสื่อสารออนไลน์เป็นงานที่ครอบคลุมทั้ง ยี่สิบ จังหวัดประเด็นที่สองเครื่องมือที่เราใช้เชื่อมก็คือเรื่องของงานวิชาการเรามีทีมนักวิชาการที่ไปค้นหาข้อมูลองค์ความรู้บทเรียนเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในเวทีต่างๆซึ่งจะมีเวทีทั้ง onsite ออนไลน์เป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้ในการติดตามหรือสนับสนุนสร้างการเรียนรู้เรามีประชุมกันทุกสองเดือนเราใช้เวทีนี้ในการประชุมเพื่อติดตามช่วยแก้ไขปัญหาใช้ในการสนับสนุนเป้าหมายปลายทางของเราในเฟสนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การสร้างกลไกตรงนี้แต่เราอยากเป็นศูนย์ภาคที่นำไปสู่การกำหนดวาระของคนอีสานยกระดับกลไกภาคยกระดับกลไกสื่อยกระดับกลไกวิชาการเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายตรงนั้นอาจจะมี vision ของคนอีสานในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพแล้วก็มียุทธศาสตร์แล้วก็มีกลไกที่ชัดเจน